คุณเลือกซื้อสิ่งนี้มา คุณชอบไอ้ของนั้นอะหรือคุณชอบแม่ค้าที่เขาขายคุณ ยิ่งยุคนี้ด้วยแล้วเนี่ยเป็นยุค personal branding ก็คือการ คนเนี่ยจะชอบที่ตัวบุคคลนะคะ ถึงจะไปถึงของสิ่งนั้น ของสิ่งนั้นอาจจะเป็น product อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นข้อมูลความรู้อย่างครูก็ได้ 1. คุณจะต้องจริงใจซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจกับเขาค่ะ ถ้าคุณจะให้คนตรงหน้าเขารักคุณ คุณจะซื้อใจเขาด้วยใจคุณค่ะ เข้าไปนั่งในใจเขาให้ได้ 2. คุณจะให้คนตรงหน้าเขารักคุณ คุณต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ อัธยาศัยดีค่ะ บุคลิกภาพดีค่ะ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนมีอารมณ์ตลก เกี่ยวมากๆเลยนะคะ 3. คุณเองอ่ะต้องไม่หยุดการเรียนรู้ทั้งสิ้น ผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ product ของคุณ มันก็ต้องมีอะไรอ่ะ วิวัฒนาการก้าวหน้าขึ้นอันนี้ปรับรูปโฉมใหม่ เปลี่ยน packaging ใหม่ อะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจ ถ้าคุณมีข้อมูลอยู่ข้อมูลคุณต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา คุณถึงจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะโดยที่ไม่หยุดยั้งนี่แหละค่ะ คนนั้นเขาจะรักคุณอย่างแบบเกาะติดไม่ไปไหนเลยค่ะ